สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย พระอาทิตย์ตกดิน ภาพที่สวยงามที่สุดบ่งบอกชะตาชีวิต สองพันสิบเก้า ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร การใช้ชีวิตของทุกๆคนมีความแตกต่างกัน คนบางคนก็เกิดมาพร้อมกับความสุข คนบางคนก็เกิดมาพร้อมกับการขวนขวายงั้นเรามาดูกันว่าพระอาทิตย์ตกทั้งสี่ภาพนี้ ภาพใดเป็นภาพที่สวยงามที่สุด แบบทดสอบนี้จะทดสอบโชคชะตาชีวิตของคุณที่มีในปี สองพันสิบเก้า ได้ดีที่สุด ภาพ เอ ชะตาชีวิตที่แข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่ฉลาดและรู้จักวิธีการควบคุมตัวเอง เก็บอารมณ์อยู่ มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูง ในชีวิตของคุณจะพบเจอกับโอกาสมากมายในการทำงาน แต่น่าเสียดาย คุณเป็นคนที่โชคไม่ดีในเรื่องหนึ่ง เพราะเนื่องจากปัญหาบุคลิกภาพของตัวคุณเอง เพราะคุณนั้นเป็นคนที่ลังเลและมีความไม่แน่นอนในบางเรื่องในเวลาทำงานนั้นดูเหมือนว่าจิตใจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่คุณมีเป้าหมายในการทำงานและการใช้ชีวิตที่ชัดเจน คุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามา คุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ได้ด้วยดี ไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆ ชีวิตวันข้างหน้าของคุณจะมีชีวิตที่สุขสบาย มีเงินทองใช้อย่างไม่ยากลำบาก ภาพ บี ชะตาชีวิตแห่งความสุขคุณเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงตัวของคุณเองและคนในครอบครัว รู้จักใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานกับเพื่อนฝูง คุณมักจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งไม่ขี้เกียจ ชอบทำมาหากิน ชื่นชอบในการหาเงิน รวมไปถึงการใช้ชีวิตที่สนุกร่วมไปด้วย ในการทำงานของคุณนั้น คุณไม่มีคดโกง คุณไม่ชอบฉวยโอกาส คุณมีพลังที่จะทำงานอย่างเข้มแข็งดังนั้นคุณจะรู้สึกสนุกสนานกับการใช้ชีวิต และแน่นอนว่าคุณมีความสามารถเกี่ยวกับการหาเงิน พอๆกับการใช้ชีวิตที่มีความสุขของคุณ ภาพ ซี ชะตาชีวิตแห่งความสุขแบบโง่ๆ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำ แต่ทำแตกต่างจากคนอื่น อาจจะเป็นเพราะการศึกษา วิถีชีวิตการทำงาน หรือแม้กระทั่งสภาพทางการเงินของคุณครอบครัวของคุณนั้นรวมถึงคนรอบข้างรักคุณมาก และเอ็นดูในตัวคุณ คุณเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของความรัก เพราะหลายๆคนนั้นมักจะมอบความอบอุ่นให้กับตัวของคุณอยู่เสมอ ทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีความสุขในสายตาของคนอื่นๆ ชีวิตในวันข้างหน้าของคุณนั้นจะมีเงินทองมากมาย ไม่เดือดร้อนในเรื่องนี้ เพียงเท่านี้สำหรับตัวของคุณนั้นก็ดีมากพอแล้ว ภาพดี ชะตาชีวิตแห่งความยุ่งวุ่นวาย ตัวของคุณนั้นไม่ได้เกิดมาพร้อมกับชีวิตที่ร่ำรวย มีเงินทองเหมือนกับคนอื่นเขา การเริ่มต้นการใช้ชีวิตของคุณนั้นดูเหมือนจะวุ่นวาย แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี และก็เป็นจุดจบที่ดีด้วยเช่นกัน แม้ว่ามันจะยาก แม้ว่าหนทางมันจะลำบาก แต่ตัวของคุณเองก็มีความสามารถที่จะทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการทำสิ่งต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรียกได้ว่าอนาคตที่ดีของคุณอยู่ภายใต้กำมือของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานค่อนข้างสูง คุณยึดติดกับกฎเกณฑ์และสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของคุณนั้นมีสูงมาก ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์โพสสาระ ดอทคอม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ